สำนักงานเกษตรอำเภอดอยเต่าได้นำระบบส่งเสริมการเกษตร Training and Visiting System หรือ T&V มาใช้ในการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ การถ่ายทอดความรู้ การเยี่ยมเยียนเกษตรกร การจัดการข้อมูล เพื่อปรับแนวความคิดการเกษตรแบบดั้งเดิมสู่การผลิตเพื่อการตลาด โดยนำเทคโนโลยีการเกษตรที่ทันสมัย พร้อมทั้งปรับปรุงระบบการทำงาน โครงการ และกิจกรรมต่างๆ ให้เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ การถ่ายทอดความรู้ Training สำนักงานเกษตรอำเภอดอยเต่าดำเนินการสร้างกระบวนการเรียนรู้ พัฒนาเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ทั้งในด้านสมรรถนะ วิชาการ การบริหารจัดการโครงการ เทคโนโลยี และนวัตกรรมการผลิต โดยใช้เวทีตามระบบส่งเสริมการเกษตรที่จัดขึ้นในทุกระดับ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ประสบการณ์ การชี้แจงทำความเข้าใจ การมีส่วนร่วมในการนำเสนอและแก้ไขปัญหาต่างๆ ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ การเยี่ยมเยียน Visiting สำนักงานเกษตรอำเภอดอยเต่าดำเนินการเยี่ยมเยียนเกษตรกรในพื้นที่ เป็นการพบปะเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกร มีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง ก่อนการลงมือในพื้นที่ เจ้าหน้าที่จะต้องเตรียมข้อมูล วางแผนการเยี่ยมเยียน เพื่อกำหนดทิศทาง เป้าหมาย วิธีการ และระยะเวลาในการปฏิบัติงาน วิเคราะห์ข้อมูล พื้นที่ คน สินค้า พร้อมทั้งพิจารณาแผนพัฒนาการเกษตรระดับตำบล ปฏิทินส่งเสริมการเกษตร แผนงาน รวมทั้งโครงการที่ได้รับงบประมาณดำเนินการ การสนับสนุน Supporting สำนักงานเกษตรอำเภอดอยเต่า มุ่งเน้นการพัฒนาเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ให้มีขวัญและกำลังใจ มีสมรรถนะ มีระบบวิธีการทำงาน เพื่อให้เจ้าหน้าที่มีกำลังหลักในการปฏิบัติงานกับเกษตรกร เป็นที่เชื่อถือ ยอมรับในขีดความสามารถ และมีพลังที่จะขับเคลื่อนงานการเกษตรในพื้นที่ การนิเทศงาน Supervision สำนักงานเกษตรจังหวัดเชียงใหม่ติดตามการดำเนินงานในพื้นที่ว่ามีความสำเร็จเป็นไปตามวัตถุประสงค์ และมีประสิทธิผลหรือไม่ ตลอดจนสนับสนุนการปฏิบัติงานในพื้นที่ ให้สามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคได้อย่างรวดเร็ว มีการให้ข้อเสนอแนะเพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนการปฏิบัติงานต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการข้อมูล Data Management สำนักงานเกษตรอำเภอดอยเต่า มีการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรทั้งในระดับตำบล อำเภอ ร่วมกับผู้นำท้องที่ท้องถิ่น เพื่อวิเคราะห์ปัญหา หาแนวทางการแก้ไข และพัฒนาพื้นที่การเกษตรร่วมกัน และจากปัญหาสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน รวมถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ทำให้การผลิตสินค้าทุกชนิดหยุดชะงัก ส่งผลต่อการส่งออก ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ สวนทางกับปัจจัยการผลิตที่พุ่งสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ย ยาฆ่าแมลง และฮอร์โมนต่างๆ สำนักงานเกษตรอำเภอดอยเต่า ได้นำระบบส่งเสริมการเกษตร T&V System ไปขับเคลื่อนการลดต้นทุนการผลิตในกลุ่มแปลงใหญ่ลำไยดอยเต่า โดยได้ร่วมกันดำเนินการจัดการและวางแผนการลดต้นทุนปัจจัยการผลิตอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล สำนักงานเกษตรอำเภอดอยเต่าได้เข้ามาให้ความรู้แก่สมาชิกแปลงใหญ่ โดยการอบรมเรื่องการผสมธาตุอาหารรองแคลเซียมโบรอนใช้เอง สาธิตวิธีการผสม อธิบายอัตราการใช้ในแต่ละพืช โดยเจ้าหน้าที่จะดำเนินการเยี่ยมเยียนแปลง และติดตามผลอย่างต่อเนื่อง
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสว่างอินใจครับ เป็นสมาชิกของเกษตรแปลงใหญ่ดอยเต่านะครับผม ไอ้แคลเซียมโบรอนที่ผสมเองเนี่ย มันลดต้นทุนไปนักเหลือลิตรละ20 บาท และใช้ได้ดีเหมือนกันเลย ดกแต่นั้นนี่เนาะดกขนาดนั้นมาหันเออดกถ้าว่ามันร้อยอะไรนี่มันได้เลยเนาะ
มาได้มาได้มาได้
เกิน <laughs> แต่สุดท้ายจะหันว่าดกต้น
ผลการใช้ธาตุอาหารรองแคลเซียมโบรอนที่ผสมเองเป็นที่น่าพอใจแก่สมาชิก โดยต้นทุนลดลงจากธาตุอาหารรองแคลเซียมที่ขายตามร้านค้า ลิตรละ 200-300 บาท เหลือเพียงลิตรละ 20 บาท ผลผลิตมีคุณภาพน้ำหนักดี ขนาดลูกใหญ่ เมื่อเปรียบเทียบกับแปลงที่ไม่ได้ฉีดพ่น ซึ่งทางสำนักงานเกษตรอำเภอดอยเต่า จะได้นำผลที่ได้ไปขยายผลให้แก่เกษตรกรรายอื่นๆใช้ต่อไป